สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ eFootball 2024 นะครับ วันนี้มาดูอัปเดต ประจำ วันพฤหัสที่ 11 นะครับ11 เดือน 1 2024 นะครับ ในเปิดเกมเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน PC กับมือถือน่าจะคล้ายๆกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้าง โอ้โห700 ล้านนะ ฉลอง 700 ล้านหรือเปล่า 700 ล้านดาวน์โหลดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ใช่ละฉลอง 700 ล้านดาวน์โหลดนะ มันมีอะไรให้เราเนี่ย ได้เป็นแพ็กตำนานหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวโค้ดก่อนกว่าจะเข้าเกมได้บอกว่า ไม่โคตรเหนื่อยเอ้ยมีตัวนี้ด้วย 700 นะ million 700 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับ ฉลอง 700 ล้าน มี login ให้ประมาณ 7 วันนะ นี่ แล้วก็แจกตัว training 10,000 5อันนะครับ แล้วก็ได้แจกเงินอีกโอ้โห ดูอะไรไม่รู้เป็นตับ เดี๋ยวผมกดดูต้องบอกว่าวันนี้คือเน็ตแม่งน่าจะเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เสถียรนะ มาละ หลักเลยนี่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  มี เอาเนี่ย โหปารามาอาหารคูณหนึ่ง นักเตะ AFC Asian ครับ กาตาร์ มีชนาธิป สรงกระสินธ์แจกให้ด้วยครับ แล้วก็มี ซาฟิซารี่ โอ้โหชนาธิป แล้วก็มีนี่สามารถเป็นนักเตะ เอเชียนคัพนะกาตาร์2023นะครับเนี่ยแจกให้ นี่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 โอ้โหแจกเยอะเหมือนกันเนี่ย รูดิเกอร์แจกรูดิเกอร์ด้วย รูดิเกอร์เป็นเซนเตอร์มาดริดนะ แล้วก็แจกเงินอีก150ทองแจกทอง150โอ้โหผมบอกก็ได้คำเดียวว่า แจกเยอะเอาเรื่องนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของผมอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นของผมอยู่แล้วโอ้โหแจกเยอะเอาเรื่องเนี่ยถ้าแจกจริงก็คือเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ นี่มีตัวนี้ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 29กว่าอัน โอ้แจกเยอะจริงครับ แต่บอกได้เลยว่ากว่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวนี้มี รูดิเกอร์นะ นี่ ตัวนี้ใครวะเนี่ยประเทศอะไรวะเนี่ย หน้าเหมือนจะอานมมาก น่าจะไม่ได้ใช้นี่ตัวนี้แหละอาจจะลองก่อนชนาธิป โอ้โหนี่มัน อะไรวะเนี่ย ประเทศไหนวะเนี่ย รู้ว่ะ แล้วก็มีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ย
Invincible.
นี่แพ็คนี้ โอ้โห นี่ แพ็คนี้นี่น่าจะมาใหม่นี่ ดูตั้งแต่ข้างในโอ้โห มีโรดี้นะ กลางรับแมนซิตี้มี ซาร่ามีใครเนี่ย จริงๆตัวแจม ตรงนี้ก็ดีนะตัวนี้ แจมน่าจะมีอยู่ 3-4 ตัวนะ ผมมีอยู่200ทองผมยังไม่เอาอ่ะมีกาเรปเป้นี่มีนักเตะญี่ปุ่นด้วย โอ้มีแพ็กเกจไทยแลนด์ฟรีอีก แน่ โอ้นี่น่าสนอยู่เกาหลีเผื่อได้ซอนนะครับ โอ้โหต้องบอกว่ามันแจกรัวๆแจก โหดเหมือนกันเนี่ย นี่ตำนาน สุ่มตำนานก่อน เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมีใครบ้าง โอ้โหวานบัตเทน เฟอร์โดตอเลส โอ้ย ต้องบอกว่าโอกาสน้อยเหมือนกันนะที่จะได้พวกตำนานปากีซองตอเลสวานบัตเทนเนี่ย มาแล้วครับ ไข่วันนี้โอ้โห พอครับ ไม่ได้ใช้อะตัวนี้ แล้วก็มาลุ้นตัวนี้ โอ้มิโตมะ น่าลุ้นเหมือนกันนะมิโตมะเนี่ย ลองนี่ให้ได้หรือเปล่านะ ข้ามเลยครับ CB 5 ดาวเหรอเนี่ย ไม่รู้จักครับไม่รู้จริง เดี๋ยวไปลุ้นไทยอีกอยากลองไทยว่าจะได้ใครนะ สารัตอยู่เย็น กลางรับทีมชาติไทยนะครับ ได้หรือเปล่าในตอนนี้ ธีรทรเหรอ ไม่มีใครบ้างเนี่ย น่าจะได้อยู่ชุดนี้นะ แต่ว่าชนาธิปที่แจกฟรีก็คุ้มอยู่นะครับ เอาซอนบ้าง อ๋อซอนโอ้ยคิมมินแจก็น่าลุ้นนะครับ คิมมินแจคิมมินซูนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย ไอ้อันนั้นมัน คิมจินซู คิมมินแจ น่าจะคนละคนละคนละสายเลือด มาแล้วครับมาแล้วครับ ข้ามเลยข้ามด่วนๆ ใครอยู่เนี่ย โอ้น่าจะไม่ใช้ อันนี้นักเตะอินโดนีเซียไม่เอามาเลเซียไม่เอาฮ่องกงไม่เอาอินเดียไม่เอาอิหร่านไม่เอา จีนไม่เอา สรุปแล้วไม่มีตัวน่าเล่นละ แพ็กนี้น่าสนหรือเปล่าเนี่ย มีจู๊ดหรือเปล่า ไม่เอา นะครับ ไม่มีแพ็กไหนน่าสนใจละเดี๋ยวไปดูอัปเดต ดูอัปเดตแมตช์ก่อน อ่ะดูอัปเดตแมตช์ก็จะมีนี่เพิ่งมานี่ ตรงนี้ โปรตุเกส ตัวนี้ก็น่าสน นี่ก็น่าสนเหมือนกัน นี่มาใหม่นี่ เจนติน่า น่าสนครับประมาณนี้ครับผมอัปเดต เดี๋ยวผมไปลองเล่นสักแมตช์กัน นะครับหากใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ